ครับสวัสดีครับบาวเซ Channel ครับ
สวัสดีค่ะ เจพัดผ้ารวยเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
มื้อนี้เฮาก็มาพบมาพ้อกันเช่นเคยเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ก่อนจะไปรับชมรับฟังกับฝากกดติดตามช่องเจพัดผ้ารวยเนาะค่ะ ช่องเบาเส Channel ค่ะ
บาวเซ Channel นะครับ ครับผม
กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะ
ครับผม
เพื่อจะบ่พลาดในคลิป ต่อๆไปเนาะค่ะคลิปตัวเลขเด็ดๆเนาะค่ะ
ครับ ครับ
เจพัดก็ห่างหายไปหลายมือพอสมควรเนาะค่ะท่านผู้ชม กะเฮากะกลับมาพบมาพ้อกันคือเก่าเนาะค่ะ
ครับผม
กะ มีการกักโตกันเกิดขึ้นกันเลย ไปใส่มาใส่ท่านใดๆเนาะค่ะเนาะ
ครับ
มื้อนี้เจพัดกับบ่าวเสกะจะมานำเสนอคลิปของ แนวทางตัวเลขเนาะ
ครับ
เป็นแนวทางเด้อค่ะ ตัวเลขทุกตัวเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อเลือกหาฉลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะเนาะท่านผู้ชม
ครับ
กะให้ใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเด้อค่ะ
ครับผม
มื้อนี้กะสินำเสนอเลขปู่45เนาะค่ะก็มีคนถามเขามาหลายว่าเลขปู่45งวดที่แล้วเลขปู่45เพิ่นเข้าตรงๆเลย
ครับผม
618เด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เข้า618มื้อนี้งวดนี้ เจพัดก็ได้ไปทายถ้ำอยู่ดอกค่ะงวดที่แล้ว แต่ว่า มันเจพัดใส่ไม้เหรอเสียงมันบ่มีเจพัดก็เลยบ่ได้ลงเนาะค่ะท่านผู้ชม
ครับ ครับ
ก็เลยบ่ได้ลงให้ แต่ว่างวดนี้ก็ได้มาแล้วเนาะค่ะ ตัวเลขแนวทาง ก็จะมีปูเพิ่นก็จะตัวเลขเพิ่นก็จะมีค่อนข้างจะหลายชุดเนาะ
ครับมันหลายหลายชุดครับแต่ว่า
กับ จ้าหลายหลายสูตร
หลายสูตรมันหลายล่ะบัดนี้มันเป็นแบบจังใดล่ะครับมันจับหน้าจับหลังปวดหัวนะครับ
แมน สูตรคำนวณเพิ่นมีหลายสูตรเนาะค่ะเนาะ
นี่ ครับครับบ่าวเซกับเจพัดก็จะมาสรุปให้ง่ายๆครับ
แต่ว่าเฮาก็จะ สรุปเลยเนาะค่ะเนาะสรุปเลยที่ว่าเพิ่นเน้นๆเอาแขนๆคือปูวาเนาะค่ะเนาะ
ครับ
อันสำหรับสูตรดับสูตรหยังนั้นมันก็ค่อนข้างจะ หลายเนาะเฮาก็มาเบิ่งเลยว่า
ครับ
สูตรลับเด้อค่ะ ซึ่งสูตรลับงวดที่แล้วสูตรลับเพิ่นเข้าเด้อค่ะ
ครับผม
อันนี้สูตรลับถล่มเจ้ามือเด้อค่ะเด้อ
ครับ
งวดวันที่16 เมษายน พ.ศ. 2565 เนาะค่ะ ชุดเลขลับถล่มเจ้ามือของปู่45เนาะค่ะเนาะ
ครับ
บนรางเด้อค่ะท่านผู้ชม ก็จะมีปูจับให้เป็นเลข3ชุด3ตัวบนเนาะค่ะเนาะชุด 3ตัวบนมี752แล้วก็728มี2ชุดเด้อค่ะ
ครับผม 782ครับ
7882ขอโทษขออภัยเด้อค่ะ
ครับผม
มัก28เป็นส่วนตัว ก็เลยบอกผิด
ครับ กลับเอาครับจังไปกลับเอาก็ได้ครับ
ค่ะ ค่ะ752แล้วก็782เนาะค่ะ ชุด3ตัวบนแล้วก็ส่วนเลข2ตัวก็จะเป็น52กับ82เนาะค่ะอันนี้ชุดลับถล่มเจ้ามือเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
แล้วบัดที่นี่ก็จะมีชุดอีกชุดหนึ่งเนาะค่ะเนาะเป็นชุดเลข ที่ปูเพิ่นสูตรคำนวณที่เพิ่น ชุดเน้นของเพิ่นเด้อค่ะอันนี้เป็นเมื่อกี้เป็นชุดลับถล่มเจ้ามือเนาะค่ะเนาะ752 782 52 82อันนี้บนรางเด้อค่ะ ปู่เพิ่นเขียนให้บนราง
ครับ
แล้วก็จะมีชุดเน้นของปู่เนาะค่ะเนาะ
ครับ
ชุดเน้นอันนี้ปู่ว่า ชุดเน้นนี่ก็คือวิ่งบนเนาะค่ะเนาะชุดนี้นะจับตามันเป็นมีเลขวิ่งที่ว่าเป็นหยังติมันตรงกับเลขเจพัด <laughs> ชุดเน้นชุดบนปู่เนาะค่ะ
ครับผม ครับ
795เด้อค่ะท่านผู้ชม แล้วก็
ครับ
295ชุด3ตัวบนเนาะค่ะ3 ตัวไทายรางวัลที่1เด้อค่ะ795
ครับ
295ล่าสุดนี่795ล่าสุดนี่เจพัดเขาไปเบิ่งในเว็บ เลข3ตัวจ่ายบาทละ80เด้อค่ะ เลข3ตัวจ่ายบาทละ80พี่น้องคิดเบิ่งว่ามันส่ำใดสำหรับเลข795เนาะค่ะ
ครับผม
แล้วก็ เลขบนเนาะค่ะวิ่งบน9จับคู่3ตัว795 295แล้วก็2ตัวก็จะเป็น5995เนาะค่ะ
ครับ
ส่วนเลขล่างวิ่งเนาะค่ะวิ่งที่หาเด้อค่ะ วิ่งหา เน้น2 หาเม็ดเดียวเนาะค่ะวิ่งล่างเน้น2หาเม็ดเดียวแล้วก็กันคือ
ครับ
ตัวกันเนาะค่ะเนาะเลขล่างตัวกันก็คือ71 51กับ28เนาะค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
เนาะค่ะเจพัดก็จะแปลให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ
ครับ
กะแล้วมันก็หลายโตปูว่า มันก็ค่อนข้างจะหลายโตเนาะค่ะท่านผู้ชม แล้วก็ แล้วปู่เขียนให้ บนเอาไปแขนโหลดเพิ่นว่า
ครับ
ไปแขนโหลดในเมื่อเลขมันเพิ่นว่าเอาเลขปู่ขึ้นหลายโตจนวิ่นเนาะค่ะเนาะบัดนี้เพิ่นเลยว่าเอาไปแขนเลยเพิ่นเลยตัดให้อีกเนาะค่ะเนาะ วิ่งบน9
ครับ
9 5เม็ดเดียว95เม็ดเดียวแขน
ครับ
แล้วก็ ส่วนล่าง ส่วนเลขล่างกับแขนคือกันเด้อค่ะวิ่ง5 2 5เม็ดเดียวแขนเนาะค่ะเนาะ
ครับ
นี่ก็เป็นชุดตัวเลขแนวทางเนาะค่ะของปู่45เด้อค่ะท่านผู้ชม นี่เจพัดว่า
ก็ ขั้นสรุปไปสรุปมากอะมันก็ อาจจะเป็นเลขตัวเดียวกันแน่นะครับเนาะเพราะว่า
แมน
เจพัดกับบ่าวเสมานำเสนอนี่มันเป็นเลขสามชุดนะครับสามชุดแต่ว่า
3 ชุดที่เพิ่นเน้น
ครับที่ว่าเพิ่นเน้นนะครับเพิ่นเน้นให้
มันก็ยังมีหลายอยู่มันก็ยังมีอันอีกชุดหนึ่งก็ยังมีวิ่งหา2หาเน้นๆแต่ก็ยังมีกัน
ครับ
71 51 28ที่เพิ่นกันเนาะค่ะ
พิจารณาเอานะครับพิจารณาเบิ่ง
แต่ว่าบัดนี้ใบสุดท้ายที่เพิ่นส่งมาให้เอาคันว่ามันหลายตัวหลายก็แขนไปโหลด
ครับ
วิ่งบนเก้าล่างวิ่งหา
ครับ
ข้างบน95 ข้างล่าง
ครับผม
25 งวดที่แล้วอย่าลืมเด้อค่ะท่านผู้ชมงวดที่แล้วมันดังค่ะ95มันเป็นตามากับบ่มา
ครับ
ลางวิ่งมันอาจจะมาออกงวดนี้ก็ได้เนาะค่ะเจพัดมองว่ามันเป็นจังซั่นเลขนี่บ่แม่นหยังดอกค่ะก็จะมักชุดนี้เนาะ
ครับ
ตรงกับเลขเจ้าของเลขสูตรคำนวณดวงดาวของเจพัดที่ให้ไป
ครับผม
ก่อนตั้งแต่เลขมือเลขออกเลยเนาะค่ะวันที่ 1ที่เจพัดลงไปให้
ครับ ครับผม
ที่จริงเจพัดตั้งใจว่าเจพัด จะบ่ไปหาตัวเลขอีหยังที่ว่ามันมากมายมันหลายอะไรมันเป็นแบบว่า จักสิไปตามตัวใดเจพัดอยากจะเน้นคัดเอาตรงแต่ที่ว่ามันที่ว่าเพิ่นได้มาแบบแปลกๆอีหลีเนาะค่ะท่านผู้ชมก็มันก็จะเน้นให้นะคะ
ครับผม
จะอยากเน้นให้ตรงนั้น
ครับ
มันเฮาก็จะบ่ได้แบบว่าหลายโตอีหยังมากมายจังซี่เนาะค่ะเนาะ
ครับผมย้ำอีกสักรอบนะครับเจพัน
ค่ะ ย้ำก็คือ
สูตรลับนะครับสูตรลับ
สูตรลับถล่มเจ้ามือ
ครับผม
สูตรลับถล่มเจ้ามือก็คือบนรางเด้อค่ะ
ครับ
752อีกชุดหนึ่งก็คือ782แล้วก็เลข2ตัวก็คือ52แล้วก็82เนาะค่ะเนาะ
ครับผม
ส่วนสำหรับ ชุดเน้นชุดหนึ่งก็คือวิ่งบนเก้า
ชุดเน้นนะครับ ครับ
จับคู่3ตัวบนก็คือ
795 กับ295นะครับปู่เพิ่นจะไอเด่นที่795นะครับล่อง295นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ
795 จ้ะ จ้ะ แล้วก็2ตัวกับที่เป็น9559เท่านั้นเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
แล้วก็ล่างวิ่งหา2หาเน้นที่2หาวิ่งหาแล้วเน้น2หากัน715 181ชุดสรุปแข็งๆเนาะค่ะ
ครับวันนี้ครับมี
ชุดสรุ
สรุปเลยนะครับตัวนี้นะครับ
ปแข็งๆคือวิ่งเก้า แล้วก็จับคู่คือ95วิ่งล่างแข็งๆคือ5
วิ่งหาครับ
แล้วก็2หาเนาะค่ะ
ครับผม
นี่ก็เป็นชุดตัวเลขแนวทางของปู่45เนาะค่ะหรือว่าอาจารย์ต้นเศรษฐีเนาะค่ะเนาะ
ครับผม ครับผม
ซึ่งงวดที่แล้วเพิ่นเข้า618เต็มๆตรงค่ะค่ะตรงตรง
ครับครับ ครับผม
ตรงแบบตรงอีหลีหรอ
ครับ
ค่ะมื้อนี้เจพัดก็มีแนวทางของปู่45หรือว่าอาจารย์ต้นเศรษฐีมาให้พ่อแม่พี่น้องได้พิจารณาในชุดตัวเลขของเพิ่นเนาะค่ะถ้าพ่อแม่พี่น้อง
ครับผม
ท่านใดชื่นชอบก็ตามเนาะค่ะเนาะถ้าบ่ชอบก็ผ่านเนาะค่ะ
ครับ ครับกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจนะครับ
ค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ค่ะ
ครับผม
คลิปนี้ก็ลากันไปก่อนเนาะค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ
ครับผม ครับผม
เอาตัวเลขเด็ดๆดังๆมาฝากด้วยค่ะเด้อ
ครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ